หลังจากที่บอกว่าคำพิพากษาออกมาแล้ว ผู้สื่อข่าวเราสังเกตเลยนะครับ คุณทักษิณนั้นออกมาแล้วก็ถอดเนคไทครับ
เสื้อนอก
แล้วก็ถอดสูทออกมาในชุดนี้แหละครับนี่นะครับเป็นนาทีประวัติศาสตร์แล้วก็ขึ้นรถของเรือนจำพิเศษกรุงเทพคันที่2ครับ
ค่ะ
เข้าไปในรถนี้ ลูกเขยก็หอบสูทนะครับ ก็คือว่าหอบสูทของคุณทักษิณออกมานะครับ แล้วลูกสาวนะครับเท่าที่ผู้สังเกตทั้งนักข่าวสังเกตการก็คือว่าคุณแพทองธารหรือคุณเอมนะครับ ก็คือว่าน้ำตาแดงกอดกันนะครับกอดกันแล้วก็ยิ้มให้กำลังใจคุณพ่อเนี่ยนะเพราะฉะนั้นหลังจากที่ว่านำตัวขึ้นรถคันนี้แล้ว
ค่ะคุณพินทองทา ร้องไห้
หลังจากนั้นก็ไปต่อเลยคุณนิชาโน่นครับเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ
ใช่ค่ะก็อย่างที่เห็นในภาพนะคะจาก Benz Maybach มาเนี่ย 10 กว่าล้านก็มาขึ้นรถตู้ของกรมราชทัณฑ์ค่ะรถตู้เนี่ยเป็นรถตู้สีขาวนะคะแล้วก็มีปิดหัวปิดท้ายคุณทักษิณอยู่ตรงกลางค่ะไปตอน
ครับมาต่อแล้ว ครับ ครับ ครับ
11:50 น.
รถตู้มีกงด้วยนะคุณเนชา
ใช่ค่ะแล้วก็มีรถตู้เบนซ์นะคะ2คันที่เป็นสีเทาๆหน่อยเอาไปก็ไปที่เรือนจำกลางพิเศษสื่อมวลชนตามค่ะตามกันไปเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมีคนรายงานหอบหืดเลยนะคะว่าแบบไปแล้วไปแล้วติดคุก1ปีนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสน.ประชาชื่นของกรมราชทัณฑ์ก็มาอำนวยความสะดวกกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะจากนี้ต้องไปกักโรค5วันนะคะ
ครับ
ล่าสุดนะคะทางเรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพบอกว่าปิดปรับปรุง 8-9ค่ะก็คือวันนี้อีกวันหนึ่งปกติแล้วเนี่ยญาติเยี่ยมไม่ได้อยู่แล้วนะคะสำหรับผู้ต้องหาหรือว่าผู้ต้องขังแลกรับ5วันต้องกักตัวค่ะจะมีแต่ทนายที่จะเข้าเยี่ยมได้
ครับ ครับ อ๋อ
แต่เรือนจำเขามาปิดอีกแน่เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะแม้แต่ทนายก็เข้าเยี่ยมไม่ได้ค่ะอาจจะเป็นการเยี่ยมออนไลน์คงพอจะได้กันอยู่นะคะบางคนก็บอกแหมตั้งหลายวันท่านก็ไม่ปิดแล้วท่านก็มาปิดวันนี้นะคะที่ปิดเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเยอะค่ะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกกับผู้ต้องหาก็คงจะคิดว่าจากนี้คงจะมีคนมาเยอะขึ้นนะคะ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ก็ปิดปรับปรุงค่ะแล้วหลังจากนี้ก็คงจะเข้าไปตามกระบวนการนะคะ5วันเสร็จคงจะต้องรับโทษก่อนนะคุณสุวิทย์หลายคนสงสัยว่าจากนี้จะรับโทษที่บ้านหรือว่าจะไปอยู่ที่โรงพยาบาลจะใส่กำไล
ครับ
EM ไหมหรือจำเป็นต้องอยู่ในเรือนจำอย่างน้อย6เดือน
ครับ อ๋อนะครับก็6
ยังไงกันแน่คะ
เดือนที่ว่านี้ ถ้าเป็นนักโทษชั้นดีแล้วก็บอกว่ารับโทษไปแล้วนะครับจาก12 เดือนเป็น6 เดือนก็คือครึ่งหนึ่งแล้ว
ให้ครึ่งหนึ่งก่อน
ก็มีสิทธิ์นะครับก็คือว่าได้รับการพักโทษครับ อันนี้ระเบียบของกรมราชทัณฑ์นะครับก็กำหนดไว้อยู่แล้วครับก็คือว่าพักโทษ เนื่องจากว่าอะไรครับเข้าเกณฑ์คือคุณทักษิณนั้นเป็นผู้สูงอายุครับ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุ 78 ปีแล้วรวม้ทั้งมีโรคประจำตัวด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะมีสิทธิ์ครับโอกาสที่จะรับการพักโทษ
โอ
ถามว่าพักโทษนะครับปกติแล้วก็ต้องใส่กำไล EM จะไปอยู่ที่บ้านก็ได้แต
อยู่โรงพยาบาลก็ได้
่ ต้องไปนะครับก็คือว่าไปรายงานตัวตลอด
อืม
แต่ถ้าเป็นนักโทษที่บอกว่าสูงอายุแล้วก็มีโรคประจำตัวไม่ต้องใส่ก็ได้
ไม่ต้องใส่ อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ว่าคาดการในอนาคตนะครับอาจจะได้รับการพักโทษ แต่พาไปอยู่ตรงนี้ไปปั๊บ5 วันนะครับหลังจากนั้นก็ต้องกระจายไปอยู่ในแดนไหนก็ไม่ทราบได้คุณเรชานะ
ต้องตัดผมเปลี่ยนชุด
แต่เนื่องจากว่าคุณทักษิณนะครับไม่ใช่นักโทษคดีอาญา
อ๋อโทษน้อย
ไม่ใช่นักโทษอย่างอื่นนะครับเป็นนักโทษทางการเมืองเพราะฉะนั้นนะครับการดูแลเรื่องของการอำนวยความสะดวกยังไงก็แล้วแต่นะครับก็เป็นผู้สูงอายุด้วยก็อาจจะหลายคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะจะเป็น VIP หรือเปล่ากันก็ไม่ทราบได้นี่นะเอาก็ต้องรอดูต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ก็รอดูนะครับว่าโฆษกของกรมราชทัณฑ์จะแถลงออกมายังไงบ้าง
อื ม ค่ะ
คุณทักษิณกินอิ่มนอนหลับไหมกินข้าวกับอะไร
อืม ต้องสังเกตหน่อยเครียดไหม
อาการเป็นยังไงหลับไหมเมื่อคืนนี้มีอะไรเครียดไหมนะครับก็ว่ากันไปตามกระบวนการนั้นเพราะฉะนั้นรอฟังดู
อื
แต่ทั้งหลายทั้งปวงนะครับก่อนที่จะนำเข้าสู่เรือนจำวันนี้อันนี้ก็คือติดคุกจริงจริงนะครับ
ม
หลายคนก็ตั้งถามอีกเหมือนกันคุณไอ้ติดจริงหรือเปล่าติดจริงหรือเปล่าว่าติดจริงเหมือนกับภาพที่ลงมาจากเครื่องบินเมื่อวานเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนะครับก็จริงหมดนี่นะ
อวสานไหม เออ สงสัยกันหมดอ่ะ
แต่ถามว่านะครับติดจริงแล้วจะอยู่นานขนาดไหนเดี๋ยวมาว่าต่อนี่นะแต่นะครับอยากจะมีการเปิดเผยคำสั่งนะครับจำคุกคุณทักษิณ1
5-0เนาะ
ปีให้กับผู้ชมนะครับได้รับฟังสักนิดหนึ่งครับ อันนี้เป็นไปตามที่ศาลนะครับได้มีการนี่นะออกเอกสารเผยแพร่ข่าวการพิพากษาวันนี้ครับพิพากษาที่ว่านี้ครับคือยาวนะครับประมาณสัก3หน้ากว่าๆเกือบ4หน้ากระดาษครับแต่ผมขออนุญาตสรุปให้ท่านผู้ชมนะครับได้ฟังกันกันแล้วกันนะครับบอกว่าหลังจากที่ศาลฎีกาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้รับพิจารณาแล้วนะครับก็มีการสืบพยานต่างๆคุณเลชานี่นะ
ค่ะ
รวม31ปากที่ว่านี้ก็คือว่าดูซะก่อนนะครับว่าเอ๊ะศาลมีอำนาจในการไต่สวนบังคับโทษไหมก็นะครับสรุปแล้วว่ามีก็เลยไต่สวนเลยครับคุณเนี่ยนะประเด็นก็คือว่าตั้งแต่คุณทักษิณลงมาจากเครื่องบินนะครับที่กลับประเทศไทยแล้วนั้นพอไปอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับโอ้ค่ำคืนเท่านั้นเองนะครับก็นำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจไปเลยเนื่องจากว่าอะไรครับแน่นหน้าอก
อื ม อื ม หายใจไม่ออกเหนื่อย
นะครับหายใจไม่ออกอะไรไม่ออกนะครับก็ว่าไปซึ่งตามหลักจริงๆแล้วนะครับคุณทักษิณเกิดอาการแบบนี้ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลราชทัณฑ์
ค่ะ
ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนั่นเองนะครับประมาณสักนี่นะ200 เมตรเท่านั้นเอง
เดินถึงอ่ะ
ซึ่งนะครับมีเครื่องมือแพทย์จะตรวจหัวใจจะตรวจขึ้นไฟฟ้าอะไรก็ดีหมดนะครับแต่ปรากฏว่าไม่ไปตรวจครับเอาไปโรงพยาบาลตำรวจเลย
อืม
นะครับสุดท้ายก็เป็นผู้ป่วยนะครับมีภาพปรากฏออกมาตามแบบนี้แต่ในแถลงการของศาลนะครับออกมาบอกว่าพอไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจจริง ไม่ได้ไปห้องฉุกเฉินทันทีนะคืนนั้นน่ะ
นี่ไง
ไม่ได้ไปห้องฉุกเฉินทันทีครับก็คือว่าไปห้องชั้น
อืม
14 เลยใช่ไหมครับตามภาพที่ปรากฏเนี่ย่
ใช
นะครับจริงๆแล้วผู้ป่วยถ้าบอกว่าป่วยหนักนะครับต้องเข้าห้องฉุกเฉินก่อนแล้วก็ต้องมีหมอนะครับที่ห้องฉุกเฉินนะครับมาตรวจแต่ปรากฏว่า
ต้องไปฉุกเฉิน ก็ หมอโรคหัวใจด้วยไง
ไม่ปรากฏว่าหมอนะครับไม่ใช่หมอฉุกเฉินด้วยคุณเนชานะครับเพราะฉะนั้นศาลก็สืบค้นมาแล้วอยู่ที่ชั้น
เอาเหรอ
14 หมดเลยเพราะฉะนั้นกับเหมือนบอกว่าโอ้ยไม่ไหวแล้วแต่สุดท้ายไปอยู่ห้องพิเศษเลยอย่างเงี้ย
มันไม่สอดคล้องกัน
มันผิดปกติอยู่นะครับก็ไม่สอดคล้องกัน รวมทั้งนะครับบอกว่าเรื่องของเป็นโรคหัวใจเหรอโรคหัวใจมันต้องผ่ามันต้องอะไรใช่ไหม
ต้องให้หมอเฉพาะทาง
ครับแต่คุณทักษิณบอกว่าไม่เนี่ยนะก็แสดงว่านะครับไม่เคารพเรื่องของการวินิจฉัยของศาล
อืม ไปนอนเฉยๆค่ะ
อันนี้ก็ผิดแล้วถามบอกว่าที่บอกว่าป่วยนะครับก็ทำอะไรบ้างเนี่ยนะ ไปพักรักษาตัวก็คือว่าแค่นี่นะคือผ่าตัดคุณนิรชาก็คือว่าผ่าตัดนะเกี่ยวกับเรื่องของหัวไหล่ติดเอ็นหัวไหล่นิ้วล็อก
เอ็นเปื่อย อืม
นะครับอันนี้บอกว่าเกิดจากอุบัติเหตุใช่ไหมครับนี่ปรากฏว่าเป็นไงครับก็คือว่าไม่เกี่ยวอีกนะครับบอกว่าเอ๊ะกระดูกข้อเสื่อมเป็นไงบ้างนะหมอก็บอกว่าผ่าตัดนะแต่คุณทักษิณก็บอกปฏิเสธไม่ผ่าว่างั้นนะเอ๊ะมันก็เลยย้อนแย้งในสรุปนะครับ
ไม่เกี่ยวอีก เออเป็นไง ก็ไม่ผ่า ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือว่ามันไม่เป็นไปตามนะครับของจริง
ไม่เป็นเหตุเป็นผลใช่
<laughs> วันนี้ศาลก็เลยมีการเนี่ยนะพิพากษาโดยมิชอบด้วยกฎหมายว่าคุณทักษิณนั้นป่วยไม่ถึงขั้นวิกฤตจริงเอาประมาณนี้คุณเลชาแล้วก็หลังจากนั้นก็เอาเข้าเรือนจำไป1 ปีเนี่ยนะ ครับอันนี้เป็นสรุปให้ฟังเบื้องต้นนะคุณอาจารย์นี่นะ
ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย